ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้นะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าตรวจติดตามงานส่งเสริมอาชีพ และงานเกษตรผสมผสาน ประจำปีงบประมาณ 2565 พร้อมจัดวิทยากรแนะนำการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดรายจ่ายให้กับครอบครัว ณ ตำบลตามเมียง และตำบลปักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยกำลังพลจิตอาสา และชุดบรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ร่วมกับผู้นำท้องถิ่น เข้าช่วยเหลือ โดยขนย้ายสิ่งของและมอบน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทย ให้กับผู้ประสบเหตุวาตภัย บ้านพักพังเสียหาย เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ณ หมู่ 7 ตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนกลอย ดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคให้กับประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำอุปโภคไม่เพียงพอ ณ บ้านดอยกลอย ตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ